ทุกคนครับได้ดูคลิปเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมนี่คือ Magellan ของผมนะครับ นี่ <coughs> อย่ามาดูถูกพี่ โอ้โห แม่งโคตรเท่เลยวะและดูรูปอีวานคอฟธรรมดาธรรมดาดูรูปของ Magellan โอ้ ต่างชั้นกันมาก skill จะมี Venom Demon Judgment of Hell นะครับ ปีศาจพิษนรก นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นลูก เป็นพิษนะครับ เป็นกลมๆอ่ะ เป็นฟองพิษนะครับ เหมือนฟองสบู่อ่ะ ปล่อยไปก็ระเบิดตุ้ม อันนี้ก็เป็น Laser Surgery First น่าจะเป็นประมาณแบบที่จิ้มเข้าตัวลูฟี่และลูฟี่มีพลังขึ้นนะแบบการรักษา ไม่ก็จิ้มแล้วก็จะเป็นผู้หญิงครับ อันนี้ Hell Wing นะ ก็ใครไม่เคยใครไม่เคยรู้จักสองตัวนี้ก็ไปดูครับ Magellan จะออกมาในภาค ภาคสิบสามนะครับ Impel Down คุกนรกนะครับ ที่ไปช่วยเอสนะ อันนี้ก็ช่วยเอสเหมือนกันแต่มาถึงภาคมารินฟอร์ดแล้วภาคสิบสี่ฮะ ก็ ใครยังจำกันได้อยู่หรือใครไม่เคยดูครับ ไปย้อนหลังดูกันได้นะครับ อืม ไม่ก็ไปดูไปเปิดดูได้ครับ ในหลายๆช่องทาง ก็โห ตั้งรูปโปรไฟล์แม่งอย่างหล่ออย่างเท่ครับ ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใครโหดกว่ากันนะครับ แต่ผมว่า ผมว่า Magellan โหดกว่าว่ะ เพราะสองตัวเนี้ย ถ้าเป็นสายโจมตีเหมือนกันนะ ผมว่า Magellan ตีแรงกว่า ผมไม่เคยเล่นนะ อันนี้ไม่เคยเล่นนะ จากความรู้สึก แต่ประเด็นคือไอ้นี่มันเป็นไอ้อีวานคอฟเป็นสายสายวิ่งไง มันการโจมตีอะไรจะเบานะฮะ แต่ Magellan เป็นสายเฝ้าครับ ก็ ก็จะเป็นสายเฝ้าก็จะเพิ่มเลือดให้ธงเร็วนะครับ ก็ดูดิ เห็นไหมตีแรงกว่า ตีแรงกว่า เห็นไหมแถมฝั่งตรงข้ามติดพิษด้วย เนี่ย ผมชอบ Magellan มากกว่าครับ ถึงเขาจะช้าเป็นนิดนึงก็ตามนะครับ ไม่เป็นไร ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนเล่นนะครับ เพราะถึงเขาจะช้าไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ก็ คุณลองคิดสภาพเมื่อคุณเล่นไอเนี่ย เล่นแบบตัวที่มันช้าๆ แบบ พวกกินเว พวกหนวดขาว หนวดดำ พวกเนี้ย แต่หนวดดำเร็วนะทำไมเขาไม่ติดพิษวะ เห็นไหม แล้วฝั่งตรงข้ามโจมตีเราเบามากๆนะครับ ซึ่งเราเป็นสายเฝ้าไง เราก็เลย จะอึดนะ สายเฝ้าจะเน้นอึดนะครับ แต่จะวิ่งช้า สายโจมตีก็วิ่งปกติครับ ก็ทุกอย่างปานกลางหมด แต่ว่าโจมตีแรงครับ ส่วนสายวิ่งก็จะตีเบาหน่อยฮะ แล้วก็ แต่จะวิ่งเร็วสุดนะครับ วิ่งเร็วดึงธงเร็วครับ สายวิ่ง เห็นไหมผมจำได้เลยว่า ผมตีพวกนี้ไม่เข้าหรือเปล่า แต่พวกนี้มันก็ตีผมไม่เข้าอยู่เหมือนเดิมแหละนี่หลบหลบหลบม้วนหลบด้วยม้วนหลบด้วย ไหนลอง skill นี้แต่ skill นี้จะช้าหน่อยครับโอ้โหระเบิดตุ้มเลยนะเป็นไง ติดพิษด้วยติดพิษด้วยแต่เสียดายพอฝั่งตรงข้ามติดพิษแล้วเราตีแล้วเราเลือดไม่เด้งเหมือนเลจูฮะ คือเลจูถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามติดพิษของเขาแล้วเขาก็จะ เตะคนที่ติดพิษแล้วเขาก็จะเลือดเด้งนะครับคุณเลจู สาวสวยของเรานะฮะอืม ไม่ ที่ผมตีแล้วไม่เข้าแล้วอ่ะเออเดี๋ยวมันก็ ติดพิษตายเอง ยังไม่ตายอีกว่ะ ไอ้ไอ้พวกยิงไกลข้างหลังไอ้ตุ้มระเบิด <laughs> อ่ะพ่นพิษไปสิพ่นพิษไปสิบู โอ้ยหลบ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 ม้วนหลบม้วนหลบบึ๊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 บโอ้ยยิงอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้เฮโบลูกมอร์แกน ไอเด็กเรียนโอ้หัวกะลามาเลยเฮ้ยเอ้ยหลบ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 โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ยไอปีศาจนรกออกมาได้เลยลูกลูกพ่อตู ลูกพ่อ ออกมาอาละวาดได้เลย ตูมเป็นยังไงไม่รู้จักลูกผมตูมลูกพ่อตบไปอีกตบมันอีกลูกพ่อนั่นแหละ แม่งโคตรเท่เลยว่ะ เอาลูกพ่อลูกตายไปแล้วเหรอนานติดพิษและก็จะตายตามๆกันไว้เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ อุ้ยแต่ว่าผมว่า skill เมื่อกี้แรงแรงชิปเป่งเลยนะ แบบชิป หาชิปไม่เจอนะชิปอะไรครับชิปหายครับ <laughs> ขอโทษนะครับประทานโทษนะ ก็ถือว่าถ้าเกิดเวลร้อยก็น่าจะแรงอยู่ เออผมรู้ว่าอารมณ์เหมือนคุณเล่นเก็กโคโมเรีย แต่อันนี้มันจะตีเร็วกว่านะผมว่าโมเรียตีช้ามากๆครับผม ลูกพ่อไอเด็กนรกออกมานี่ แต่ว่า skill cooldown เร็วมากเลยนะเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้นะ แถมวิ่งช้าด้วยดูดิเฮ้ยลูกจัดมันซิมันไม่รู้จักพ่อว่ะ มันไม่รู้จักพ่อว่ะลูกตบมันซิลูกเออเอาเข้าไปไอ้ลูกกูเอา หมดแล้วเหรอหมดเวลาแล้ว โอ้โห หมดเวลาเร็วสิแล้วลูกติดพิษนะฮะติดพิษเอาหมดแล้วเหรอ ระเบิดเข้าไปอีกโอเค ผมเหลือเลือดอีกพันหนึ่งนะครับก็ระวังเป็นอย่างสูงเลยถ้าเราตายจบเลย เดี๋ยวนั่นมันตายไปแล้ว เออลูกผมจะมาอีกแล้ว skill cooldown โคตรเร็วเลยคือผมใช้ คือว่าผมใช้เนี่ย แค่หนึ่งวิเองนะผมใช้เวลาต่างกันแค่หนึ่งวิเองนะสอง skill เนี้ยแต่ว่า skill หนึ่งแม่ง cooldown เร็วกว่าจริงๆอ่ะบอกเลย ไม่สิ skill สองเร็วกว่า skill สองมาเร็วกว่า อ่าไอเด็กนรกออกเลยลูกปู โหไอเด็กนรกแม่งโหด ตู่ตบไปอีกตบไปอีก มามา ตบมันสิ ไอเด็กนรกนั่นอ่ะเด็กนรกจบนะโอเคพอแค่นี้แหละแก ทำได้ดีมาก เดี๋ยวผมขอวิ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ประทานโทษโดนระเบิดเข้าไปแล้วคุณก็ตายตามๆกันไปเพราะติดพิษนะฮะ โอ้โห Magellan อุ้ย เฮ้ยถือว่าชอบนะเฮ้ย Magellan ถือว่าโหดกว่าอีอีวันคอฟเยอะเลยนะ โหดกว่านะไม่ใช่กากกว่าโหดกว่านะ โอ้โดนตีละโดนตีละอะ ลุมๆผมเข้าไปเออผมอยากไปเล่นโหมดอื่นนะเออจบนะครับจบที่สามสิบสาม เค โอ นะครับก็ อะไรครับเนี่ย ไอ้เวนไอ้ปื้ม ยังไม่ว่าง ปื้มโทรมาครับปื้มเพื่อนผมนะฮะก็ สงสัยเขาจะมาชวนเล่นเกมแน่เลยโหปื้ม ถ้าปื้มโทรมาเนี่ยคือปื้มชวนเล่นเกมครับก็เพื่อนผมนะครับประทานโทษทุกคนด้วยนะครับคือปื้มเขาโทรมาขัดจังหวะในคลิปนะครับก็ โทษทีนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน private battles นะครับผม ไม่ใส่เหรียญด้วยเอาสิครับไม่ใส่เหรียญไม่ไม่อัพพลังด้วย ไม่อัพ skill ไงนะ มา ผมใช้ฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆ เออเป็นยังไงโคตรเท่เลยโอ้ เป็นยังไงครับพี่น้องโคตรเท่ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้จักผมสงสัยอยากโดน ก็ต้องโดนนะครับรอบนี้ รอต่อไปครับรอแป๊บสนึง โอ้โหอย่างเท่ Magellan เนี่ย เฮ้ยตอนแรกผมไม่ชอบเลย คือแบบดูคลิปตอนแรกอะเห็นหน้าแม่งก็ไม่ชอบเลยแบบหน้าตามึงแปลกๆเนี่ยมีเขี้ยวเลยทุเรศเชียว ให้ดูตอนนี้ดิอย่างอย่างเท่อย่างโหดว่ะ มีไคโดเหรอ ถามหน่อยคุณเอาไคโดมาสู้กับ Magellan เลเวลยี่สิบสี่ไม่ใส่เหรียญไม่อัพ skill ถามหน่อยผมจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้นั่นเดี๋ยวผมจะโชว์ในการเฝ้าธงนะครับว่าเขาจะเพิ่มเลือดธงให้เร็ว เร็วมากแค่ไหนครับก็ รอติดตามกันเลยทุกคน ผมเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่รีวิวนะฮะ อาจจะเป็นคนแรกนะครับ หรือว่าเป็นคนแรกกันแหละเพราะยังไม่มีใครได้ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครได้ มาพี่มาแล้วเว้ย โอ้โหแสนหนึ่งอ่ะผมจะเอาอะไรไปสู้ถามหน่อยพวกนี้แม่งก็บอทเลยให้ดูเอาบอทโหดๆมาให้สู้อ่ะ ไม่แฟร์เลยแบบนี้ไม่แฟร์เลย แม่นละไม่แคร์ไม่แคร์เออ ใส่เข้าไป แล้วก็ยืนไปฮะแบบเฮ้ยอันแน่อันแน่เฝ้าธงเร็วเหมือนกันนั่นนี่ อันแน่เร็วเหมือนกันนั่นนี่ ดูดูดูความเร็วความเร็วเต็มแล้วเห็นไหมเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว เพิ่มเลือดธงโคตรเร็วเลยนะครับ Magellan เนี่ยเพิ่มเลือดธงเร็วเร็วมากๆเดี๋ยวผมจะระเบิดใส่ นามิไปไหนครับนามิโอ้โหตีนามิไม่เข้าคิดดู ผมตีนามิไม่เข้าแล้วไคโดจะขนาดไหน ไคโดระเบิดไม่เข้าเลย จะทำยังไงดีเนี่ย ไอเด็กนรกตบให้ ให้มันได้รู้จักพ่อมั้งไอเด็กนรกมาทำให้มันรู้ซึ้งถึงพลังของพ่อนะ โอ้ ดูดิเด็กนรกทำไมแกฆ่ามันไม่ได้ฟ้า เห็นใจพ่อหน่อยสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยว Magellan พี่จะออกมาใหม่แล้ว รอไปก่อนนี่คุณทาชิงิครับช่วย ดึงธงหน่อยครับ ไปแล้วจ้าผู้ใช้ผลพิษมาแล้ว โดนหมา <laughs> จะพูดหมากัดโดนปลากัดเข้าไปฮะ แสบมาดิแสบมาดิเอ้ยเอ้ยหนีก่อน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  บูโอ้ยระเบิดใส่ใครวะเมื่อกี้นี้ไม่โดนเนาะ เด็กนรกโชว์มันเลย ให้มันรู้จักพ่อหน่อยวะ ตบมันอีกดิไอเด็ก ไอเด็กนรกเอ้ยตบมันสิไอหนูไอหนู ไม่รู้จักพี่อะมาลองดีเป็นยังไงโดนเขาตบมาดิ ไอลูฟี่อะกลับไปฟ้องพ่อแม่กันว่าโดนพี่เขาเอา ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอย่ากลับไปฟ้องพ่อแม่กันว่าโดนพี่เขาตบอ่ะ เออก็ดีว่ะ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวที่อ้าวเฮ้ยเน็ตเน็ตตูเน็ตตูเป็นไรเนี่ยเอ้ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมครับ